พอถึงตอนค่ำเพื่อนคุณยายก็พาพวกผมเข้าบ้าน เพราะเมื่อพระอาทิตย์เริ่มจะลับเหลี่ยมเขาลงไปแล้วพื้นที่บริเวณนี้จะมืดเร็วมากไม่มีเสียงรถราให้ได้ยินเลยสักคัน มีแต่เสียงของแมลงกลางคืนที่พวกมันเริ่มขับขานจนเสียงดังเซ็งแซ่ไปทั่วคุ้ง แต่พอผมเดินขึ้นไปบนบ้านหัวใจของผมก็หล่นวูบเมื่อมองไปเห็นโต๊ะบูชาเครื่องรางต่างๆรวมไปถึงกุมารทองด้วยซึ่งโต๊ะบูชานั้นมีขนาดใหญ่มากตอนนั้นผมก็แอบกลัวอยู่นิดๆครับ แล้วจากนั้นเพื่อนของยายก็ชวนพวกเราไปนั่งกินข้าวด้วยกัน พอกินอิ่มแล้วคุณยายเขาก็คุยสัพเพเหระไปตามเรื่อง ผมเองก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมากในตอนนั้น กระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตอนราวๆสามทุ่มทุกคนก็พากันเข้านอนซึ่งที่นอนก็อยู่ตรงหน้าทีวีนั่นแหละครับ ผมก็นอนดูโทรทัศน์ไปเรื่อยๆส่วนพวกคุณยายเขาก็นั่งคุยกันตามประสาผู้ใหญ่ จนถึงตอนเกือบๆห้าทุ่มเพื่อนของยายก็ปิดทีวีแล้วล้มตัวลงนอน ผมเองก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็พลอยหลับลงไปตอนไหนก็ไม่รู้